มิ้นแลน Channel
สวัสดีค่ะ มาฟังกันต่อจากตอนที่แล้วเลยนะคะ เจ้าดูไม่เหมือนกับคนที่จะกลายเป็นคนทรยศ เจ้าจะบอกข้าเกี่ยวกับอดีตของเจ้าได้ไหม ฮันเซนถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น พวกเขายังคงนั่งอยู่ด้านหลังยูนิคอร์นเทียนเซียนขณะที่พวกเขาเดินทางออกไปจากระบบเทียนเซียน ฮันเซนคิดว่าเรื่องราวที่เลอตู้สังหารอาจารย์ของเขานั้นมีอะไรมากกว่าที่ตำนานกล่าวไว้ ด้วยพลังของเลอตู้การจะลอบสังหารยอดฝีมือระดับเทพเจ้าคนหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ยากมากๆ แถมมันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องฆ่าอาจารย์ของตนเอง ด้วยการทำแบบนั้นมันก็จะมีแต่ทำให้เขาถูกเกลียดชังโดยเผ่าพันธุ์ของตนเอง และคนอื่นๆก็จะไม่เชื่อใจเขาอีก มันไม่มีผลประโยชน์อะไร เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ข้าคือคนทรยศที่ฆ่าอาจารย์ของตนเองจริงๆ เลอตู้พูดอย่างไร้ความรู้สึก เจ้าพอจะบอกข้าได้ไหมว่าทำไม แฮนเซนถาม เลอตู้ดูลังเล แฮนเซนสังเกตเลยรีบพูดขึ้นมา ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าฆ่าอาจารย์ตนเองโดยไม่มีเหตุผล แต่ถ้าเจ้าไม่ต้องการจะบอกข้า นั่นก็ไม่เป็นอะไร ข้าจะไม่บังคับเจ้า เลอตู้คิดอยู่สักพัก แต่สุดท้ายเขาก็พูดขึ้นมา ไม่ใช่ว่าข้าพยายามจะเก็บเรื่องนั้นเป็นความลับ เพียงแค่ว่าถ้าข้าบอกคนอื่นไป พวกเขาก็จะไม่เชื่อข้าอยู่ดี ข้าจะเชื่อเจ้า แฮนเซนพูดอย่างหนักแน่น ถ้าข้าบอกเจ้าว่าข้าคืออาจารย์ของข้า เจ้าจะเชื่อไหม เลอตู้ถามขณะที่หันหลังมองมาที่ฮันเซน ข้าไม่แน่ใจว่าควรจะคิดยังไงกับประโยคนั่น เจ้าหมายความว่าอย่างไงกัน แฮนเซนถาม เลอตู้หันกลับไปมองด้านหลังอีกครั้ง พวกเขายังคงเดินทางต่อไปอย่างเงียบสงัด ความอยากรู้อยากเห็นของฮันเซนเพิ่มสูงขึ้นอีก เขากลัวว่าเลอตู้จะปฏิเสธในการพูดถึงเรื่องนี้ไปมากกว่านั้น แต่โชคดีหลังจากผ่านไปสักพัก เลอตู้ก็เริ่มพูดขึ้นมาอีกครั้ง เจ้าเห็นรอยสักมังกรนรกปีศาจบนหลังข้าใช่ไหม เจ้ารู้ไหมว่ามันคืออะไร ข้าไม่รู้ นั่นเป็นสมบัติบางอย่างไม่ใช่เหรอ เลอตู้อธิบายถึงพื้นฐานของรอยสักมังกรนรกปีศาจและการทำงานของมันให้ฮันเซนฟัง หลังจากนั้นเขาก็พูดต่อ ผู้คนคิดว่าอาจารย์ของข้าพยายามอย่างหนักเป็นเวลาหมื่นปีกว่าจะได้รับรอยสักมังกรนรกปีศาจมา แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยสักนิดเดียว เขาพบหนทางที่ง่ายกว่า เมื่อได้ยินแบบนั้นฮันเซนก็รู้สึกหนาวขึ้นมา เขาพอจะคาดเดาได้แล้วว่าเรื่องนี้จะดำเนินต่อไปยังไง ในตอนแรกเขาลองมันกับตนเอง แต่ความเจ็บปวดนั้นมันมากเกินไป แม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าก็ทนไม่ได้ เพียงไม่นานเขาก็ล้มเลิกความคิดนั่นไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังต้องการจะชิงตำแหน่งมาจากดราก้อนวัน เขาจำเป็นต้องมีพลังมากขึ้นเพื่อทำแบบนั้น ด้วยเหตุนั้นเขาจึงคิดแผนการหนึ่งขึ้นมา และนั่นเป็นเหตุผลที่ข้าอยู่ที่นี่ในวันนี้ เพื่อจะสร้างรอยสักมังกรนรกปีศาจให้สำเร็จ มันจำเป็นต้องมีร่างกายเป็นฐาน แต่ดราก้อนทูพบหนทางที่จะหลีกเลี่ยงการต้องทนต่อความเจ็บปวดนั้น เขาใช้ยีนของเขาเพื่อสร้างร่างจำลองของตนเองขึ้นมา และเขาก็ใช้ร่างโคลนนั้นในการสร้างรอยสักมังกรนรกปีศาจ เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้นแล้ว เขาก็มีแผนที่จะเอารอยสักไปเป็นของตนเอง และเนื่องจากร่างโคลนเกิดขึ้นจากยีนของเขาเอง มันจึงไม่มีปัญหาเรื่องความเข้ากันไม่ได้ มันจะเหมือนกับเขาสร้างรอยสักมังกรนรกปีศาจขึ้นมาด้วยร่างกายของตนเอง นั่นหมายความว่าคนที่ต้องทนทุกข์ทรมานเป็นเวลาหมื่นปีก็คือเจ้าอย่างนั้นสินะ แฮนเซนถาม เลอตู้พยักหน้า เนื่องจากข้าเป็นเพียงแค่โคลนจากยีนของเขา ข้าไม่ได้มีพลังระดับเทพเจ้า ก่อนที่ข้าจะเริ่มสร้างรอยสักมังกรนรกปีศาจได้ ข้าจำเป็นต้องมีพลังระดับราชันเป็นอย่างน้อย ด้วยเหตุนั้นเขาจึงเริ่มจากการสอนวิชาให้กับข้า และเพื่อหลีกเลี่ยงโอกาสที่รอยสักมังกรนรกปีศาจจะเข้ากันไม่ได้กับข้า เขาจึงสอนทุกวิชาทุกอย่างที่เขาได้เรียนรู้มาให้กับข้า ข้าเป็นแค่ร่างโคลนที่ถูกสร้างขึ้นมา ข้าไม่มีความทรงจำและคิดด้วยตนเองไม่ได้ ข้าเหมือนกับเด็กทารกคนหนึ่ง พลังของข้าเป็นสิ่งที่เขามอบให้มา ดราก้อนคนอื่นเชื่อว่าข้าเป็นลูกศิษย์คนโปรดของเขา ทุกคนคิดว่าเขาปฏิบัติกับข้าเหมือนกับลูกและมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้กับข้า เขาสอนวิชาลับทุกอย่างของตนเองให้กับข้า แต่ไม่มีใครรู้ว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นก็เพราะต้องการจำลองตนเองขึ้นมาภายในตัวของข้า ถ้าเขาไม่ฝึกข้าให้เหมือนกับที่เขาฝึก เขาก็จะคิดว่ามันอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในตอนที่เขาพยายามจะเอารอยสักมังกรนรกปีศาจไป แฮนเซนรู้สึกหดหู่เมื่อได้ยินแบบนั้น ยอดฝีมือระดับเทพเจ้าคนหนึ่งสร้างและล้างสมองเด็กทารกคนหนึ่ง ทั้งหมดก็เพื่อที่เขาจะให้เด็กคนนั้นทนต่อความเจ็บปวดแทนเขา เลอตู้คงจะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงต้องทนทุกข์ทรมาน ถ้าเจ้าเป็นร่างโคลน พวกเจ้าก็ต้องดูเหมือนกันไม่มีผิด แต่ทำไมถึงไม่มีใครสังเกตในเรื่องนั้น แฮนเซนถาม เลอตู้ยิ้มและรอยยิ้มนั่นเป็นอะไรที่หนาวเย็น การเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องยากอะไร เขาแค่จำเป็นต้องเปลี่ยนยีนจำนวนเล็กน้อย สำหรับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าแล้วนั่นเป็นงานง่ายๆ อย่างน้อยๆนั่นก็คือสิ่งที่เขาคิด เขาได้ทำการเปลี่ยนแปลงยีนของข้าเล็กน้อยเพื่อเปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอกของข้า แต่ทว่าเขาไม่เคยคาดคิดว่าความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนั่นจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ถึงข้าจะเป็นร่างโคลน สภาพแวดล้อมที่ข้าถูกเลี้ยงดูนั้นแตกต่างไปจากช่วงเวลาสมัยเด็กของดราก้อนทู ยิ่งเวลาผ่านไปการเปลี่ยนแปลงอันเล็กน้อยที่เขาทำกับยีนของข้าก็ถูกรวมกับความแตกต่างทางสภาพแวดล้อมมากขึ้นเรื่อยๆ น่าเสียดายที่ในอดีตข้าไม่รู้เรื่องอะไร และข้าก็เชื่อว่าตนเองเป็นลูกศิษย์ของเขาจริงๆ ข้าแค่ต้องการจะแสดงความกตัญญูต่อสิ่งที่เขาทำให้กับข้า ข้าต้องการจะช่วยเขาสร้างรอยสักมังกรนรกปีศาจขึ้นมา ไม่ว่าข้าจะต้องประสบกับความเจ็บปวดแบบไหน ข้าก็บังคับตนเองให้ทนต่อไป ข้าฝืนตนเองอย่างหนักจนข้าสูญเสียความรู้สึกทุกอย่างในร่างกายไป หลังจากนั้นโรตู้ก็หัวเราะออกมา แต่ฮันเซนสามารถบอกได้ว่าเรตู้แค่ฝืนหัวเราะ มันเป็นหนทางที่เรตู้แสดงออกมาว่าเขาไม่ได้หวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้ว เลอตู้หยุดพูดไปแค่นั้น ฮันเซนสามารถคาดเดาถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปได้ ดราก้อนทูคงจะเผยแผนการที่จะชิงรอยสักมังกรนรกปีศาจไปจากเลอตู้ และเลอตู้ก็คงจะต่อสู้กับเขาเพื่อชีวิตของตนเอง ซึ่งนั่นคงเป็นเหตุผลที่ดราก้อนทูถูกฆ่าตาย แต่ฮันเซนยังคงไม่เข้าใจว่าเลอตู้ฆ่าดราก้อนทูสำเร็จได้ยังไง ถึงแม้เขาจะเป็นแค่ร่างโคลนของดราก้อนทู แต่เขาก็ไม่ได้มีพลังระดับเทพเจ้าของดราก้อนทู เลอตู้ดูเหมือนจะสังเกตเห็นคำถามในใจของฮันเซน เขาส่ายหัวและพูด มันไม่ใช่อย่างที่เจ้าคิด ข้าไม่ได้ต่อสู้กับเขา ข้าได้ถ่ายทอดรอยสักมังกรนรกปีศาจไปให้กับเขา เขาทนรอต่อไปไม่ไหวและเริ่มกระบวนการผลักดันรอยสักให้ไปสู่ขั้นสุดท้าย กระบวนการนั้นเป็นไปอย่างราบรื่น รอยสักมังกรนรกปีศาจตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเขาอย่างสมบูรณ์ และเขาก็ใช้เลือดของตนเองเพื่อสกัดมัน ทุกอย่างดูจะไม่มีปัญหาอะไร แต่หลังจากที่รอยสักมังกรนรกปีศาจพัฒนาถึงระดับเทพเจ้า เขาก็พบว่ารอยสักมังกรนรกปีศาจเข้ากันไม่ได้กับร่างกายของเขา ลองจินตนาการถึงคนที่เพิ่งผ่านการปลูกถ่ายหัวใจมา และค้นพบในภายหลังว่ามันเข้ากันกับร่างกายของเขาไม่ได้ ดราก้อนทูเป็นบ้าไป และเขาได้ใช้เลือดมากกว่าครึ่งเพื่อผลักดันรอยสักมังกรนรกปีศาจไปสู่ระดับเทพเจ้า นั่นทำให้รอยสักมังกรนรกปีศาจแข็งแกร่งกว่าตัวของเขาเอง ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าถึงถูกตราหน้าว่าเป็นคนทรยศอ่ะ
ฮันเซนยังคงไม่เข้าใจ เลอตู้พูดขึ้นมา
ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็ทนต่อความคิดที่ว่าตนเองต้องตายไม่ได้ ความพยายามจะทิ้งร่างกายของข้าเพื่อความอยู่รอดและควบคุมรอยสักมังกรนรกปีศาจ ข้าไม่ชอบเรื่องนี้
ฮันเซนพูดพร้อมกับถอนหายใจ
ข้าเองก็ไม่ชอบเช่นกัน
เลอตู้พูด ฮันเซนต้องการจะพูดอะไรอย่างอื่นอีก แต่บางสิ่งปรากฏตัวออกมาตรงหน้าพวกเขา มันพุ่งตรงเข้ามาหาฮันเซนอย่างรวดเร็ว
เดมอนระดับเทพเจ้า
เมื่ออีกฝ่ายเข้ามาใกล้มากพอที่จะเห็นร่างกายได้ชัดๆฮันเซนก็ขมวดคิ้ว เมื่อโลตู้เห็นเดมอนระดับเทพเจ้าตรงเข้ามาเขาก็เตรียมตัวจะต่อสู้
ได้โปรดอย่าเข้าใจผิด ข้าไม่ได้มาร้าย ข้าแค่อยากจะพูดคุยกับอาจารย์หานเท่านั้น
เดมอนระดับเทพเจ้าตะโกนพร้อมกับยกมือขึ้นเหนือหัว
เจ้ากำลังพูดอะไรของเจ้า
ฮันเซนมองเดมอนระดับเทพเจ้าคนนั้นด้วยความสับสน
ชื่อของข้าคือโมโดโร
เดมอนระดับเทพเจ้าพูดอย่างมีมารยาท
ข้าเป็นหนึ่งในองครักษ์ของอัลฟา ข้ามาที่นี่เพื่อพบกับอาจารย์หาน ข้าอยากจะเชิญอาจารย์หานไปที่เผ่าเดมอนในฐานะแขกคนหนึ่ง
ฮันเซนประหลาดใจ โมโดโรเป็นสิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้า แต่ถึงอย่างนั้นเขากลับมีมารยาทราวกับว่าพวกเขาทั้งคู่อยู่ในระดับเดียวกัน เสียงของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความเคารพ มันดูไม่เหมือนกับท่าทางที่ระดับเทพเจ้าจะพูดกับสิ่งมีชีวิตระดับราชันเลยแม้แต่นิดเดียว
อาจารย์หานอย่าได้กังวล พวกเราเดมอนไม่ได้ประสงค์ร้ายอะไร ถ้าอาจารย์หานยินดีที่จะไปเยี่ยมเยียนพวกเรา พวกเราก็จะรับประกันความปลอดภัยของอาจารย์หาน มันจะไม่มีใครกล้ารบกวนอาจารย์หาน
โมโดโรพูดอย่างมีมารยาท
ข้าจะทำอะไรให้เจ้าและคนของเจ้าได้
ฮันเซนถามโมโดโร ถึงแม้เขาจะรู้อยู่แล้วว่าอีกฝ่ายมาด้วยเรื่องอะไร โมโดโรพูดอย่างมีมารยาท
ถ้าอาจารย์หานไม่รังเกียจ ผู้นำของพวกเราอยากจะเชิญอาจารย์หานไปอวยพรให้กับเขา ถ้าอาจารย์หานยินดีที่จะทำให้ พวกเราเดมอนทุกคนจะซาบซึ้งอย่างมาก มอบพร
ฮันเซนแปลกใจ หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกตัวว่าจริงๆแล้วโมโดโรกำลังหมายถึงอะไร ฮันเซนหรี่ตาและพูด
นี่พวกเจ้าไม่กลัวว่า Extreme King จะมาตามล่าหรือยังไง
โมโดโรพูดอย่างจริงจัง
บอกตามตรง พวกเราต่อสู้กับกองกำลังของ Extreme King ไม่ได้ แต่พวกเรามีหนทางที่พาอาจารย์หานเดินทางโดยที่ไม่ดึงดูดความสนใจของ Extreme King ถึงแม้ทาง Extreme King จะตามหาตัวอาจารย์หาน พวกเขาก็จะหาตัวอาจารย์หานไม่เจอ ข้าเข้าใจละ แต่ข้ากลัวว่าการมอบพรแต่ละครั้งจำเป็นต้องใช้พลังมหาศาล ข้าจะมอบพรให้กับคนอื่นไม่ได้ไปอีกสักพัก ข้าเกรงว่าคงจะช่วยผู้นำของเจ้าไม่ได้
ฮันเซนพูด การใช้พลังอาณาเขตของโลหิตชีพจรนั้นใช้พลังมากจริงๆ แต่ฮันเซนพูดให้มันดูแย่กว่าที่เป็น เขาแค่พยายามจะปฏิเสธโมโนโรแบบอ้อมๆ
นั่นไม่เป็นไร การมอบพรจะถูกเร่งไม่ได้ ถ้าอาจารย์หานไม่รังเกียจ ข้าจะขอร่วมเดินทางเพื่อคอยอารักขาอาจารย์หาน ขอบคุณเจ้ามาก แต่ตอนนี้ข้ามีเรื่องอื่นที่จำเป็นต้องไปทำ ข้าคงจะให้เจ้าร่วมเดินทางไปกับข้าไม่ได้
ฮันเซนพูด ถ้าฮันเซนไปเยือนเผ่าเดมอน มันไม่มีอะไรที่จะรับประกันว่าพวกเขาจะปฏิบัติกับฮันเซนด้วยความเคารพอย่างที่ทำอยู่ในตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นข้าจะไม่บังคับท่านอาจารย์หาน แต่ถ้าอาจารย์หานต้องการอะไร เชิญเรียกหาพวกเราได้ทุกเมื่อ ประตูของเผ่าเดมอนนั้นเปิดต้อนรับอาจารย์หานอยู่เสมอ
โมโนโรพูดกับฮันเซนและจากไป ฮันเซนไม่คิดว่าโมโนโรจะยอมจากไปง่ายๆแบบนั้น แต่เขายังคงระแวงว่ามันอาจจะเป็นเพราะตอนนี้เขามีเลอตู้อยู่ด้วย ถ้าเลอตู้ไม่อยู่ที่นี่แล้ว มันก็มีโอกาสที่โมโนโรจะลักพาตัวเขากลับไปที่เผ่าเดมอนด้วยการใช้กำลัง ฮันเซนและเลอตู้กำลังเดินทางกันต่อไป พวกเขาได้พบกับยอดฝีมือระดับราชันและครึ่งเทพอีกหลายคนตลอดการเดินทาง พวกเขามีมารยาทกับฮันเซนยิ่งกว่าโมโดโรซะอีก คนส่วนใหญ่มาด้วยจุดประสงค์เดียวกันกับโมโดโร พวกเขาต้องการจะเชิญฮันเซนกลับไปที่เผ่าพันธุ์ของเขา มันไม่มีใครกล้าใช้กำลังพาตัวเขาไป เนื่องจากเลอตู้ยังคงอยู่ข้างกายเขา
ทุกคนรู้จักเจ้าในฐานะอาจารย์หาน
เลอตู้พูดอย่างเรียบ
ๆ ชีวิตของเจ้าคงจะง่ายขึ้นมากในตอนนี้
ๆ ฮันเซนยิ้ม
อัจฉริยะอย่างข้าควรจะถูกเรียกว่าอาจารย์ตั้งแต่แรกแล้ว
เลอตู้เมินเฉยต่อคำพูดของฮันเซน เขาไม่ได้สนใจการชมตนเองของฮันเซน
เจ้านี่เป็นคนที่น่าเบื่อจริงๆ ในเวลาแบบนี้เจ้ากับข้าควรจะพูดคุยกัน
ฮันเซนพูดกับเลอตู้
เจ้าต้องการให้ข้าพูดชมเจ้าด้วยหรือยังไง
เลอตู้ถามอย่างไร้ความรู้สึก
เจ้าควรจะพูดว่า ฮันเซน เจ้าเป็นอัจฉริยะที่สุดในรอบหนึ่งพันปี
ฮันเซนพูด
โอเค
เลอตู้พยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรอีก ยูนิคอร์นเทียนเซียนเป็นซีโนเจนิกท้องถิ่นของระบบเทียนเซียน มันสามารถพาพวกเขากลับไปยังบริเวณเมฆสีฟ้าได้อย่างไม่ยากเย็นอะไร แต่ฮันเซนยังไม่สามารถระบุตำแหน่งของวาฬขาวได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงเริ่มสำรวจรอบๆ
เป่าเอ๋อและคนอื่นๆไปอยู่ที่ไหนกัน
ฮันเซนรู้สึกกังวล เขากลัวว่ามันอาจจะเกิดอุบัติเหตุบางอย่างเกิดขึ้น แต่ด้วยพลังของวาฬขาวและนกแดงน้อย ถึงแม้สิ่งมีชีวิตระดับเทพเจ้าจะมาโจมตีพวกเขา พวกเขาก็ควรจะสามารถหนีเอาตัวรอดได้ ในตอนนี้วาฬขาวกำลังจอดอยู่ในทะเลเมฆสีเขียว ฟีนิกซ์เพลิงบินออกมาจากวาฬขาวเพื่อต่อสู้กับยอดฝีมือระดับเทพเจ้าของ Extreme King คนคนนั้นก็คือเป่าฉิน ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างบ้าคลั่ง เปลวไฟแผดเผาไปทุกหนทุกแห่งและเสียงดนตรีของพิณก็พังทลายท้องฟ้า แทนที่จะไล่ล่าฮันเซน เป่าฉินกลับมาตามหาฟางชิงอีแทน ถึงวาฬขาวจะมีพลังป้องกันที่สูงแต่มันไม่สามารถสะท้อนพลังเสียงได้ เป่าฉินใช้พิณโจมตีใส่วาฬขาวเพื่อบังคับให้พวกเขาทุกคนออกมา ด้วยเหตุนั้นนกแดงน้อยจึงต้องกลายร่างเป็นฟีนิกซ์เพลิงเพื่อต่อสู้กับเป่าฉิน การต่อสู้นั้นรุนแรงถึงขนาดที่ดินแดนรอบๆถูกทำลายเป็นวงกว้าง เปาชินได้นำ Extreme King ระดับราชันและครึ่งเทพคนอื่นมาด้วย และตอนนี้พวกเขาก็ล้อมวานขาวเอาไว้ โชคดีที่วานขาวมีพลังป้องกันที่สูงและระบบอาวุธของมันก็สุดยอด ในตอนแรก Extreme King ระดับราชันและครึ่งเทพไม่สามารถทำอะไรวานขาวได้ การโจมตีของพวกเขาไม่สามารถเจาะทะลวงการป้องกันของมันได้ แต่ Extreme King ครึ่งเทพคนหนึ่งสามารถเคลื่อนที่ผ่านของแข็งได้ เขาลอยผ่านเปลือกนอกของวานขาวเข้ามาข้างใน และเขาก็รู้สึกตัวอย่างรวดเร็วว่าจริงๆแล้ววานขาวเป็นยานรบ เปาเอ๋อกำลังขับวานขาวต่อสู้กับเหล่า Extreme King ระดับราชันและครึ่งเทพอย่างร่าเริง หนิงเหยี่ยมุดอยู่ใต้โต๊ะและใช้มือกุมหัวของตนเอง เขาพึมพำกับตนเองซ้ำๆ อย่าฆ่าฉัน อย่าฆ่าฉัน ฟางชิงอีและโจรสลัดคนอื่นๆไม่สามารถช่วยอะไรได้ ดังนั้นพวกเขาจึงตะโกนเชียร์เป่าเอ๋อจากด้านหลัง กัปตันเป่าเอ๋อสุดยอดที่สุด กัปตันน้อยแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล กล้าดียังไงมาโจมตีกัปตันน้อยเป่าเอ๋อที่งดงามของเรา พวกแกทุกคนจะต้องตาย กัปตันน้อยสู้ๆ กัปตันน้อยต้องทำได้ ขณะที่พวกเขาส่งเสียงเชียร์อยู่นั้น จู่ๆ Extreme King ชายคนนั้นก็เข้ามาในวานขาว เขาเคลื่อนที่ผ่านกำแพงตรงเข้ามาที่ห้องควบคุม
ฟางชิงอี เจ้าอยู่นี่นี่เอง
เมื่อจีเคอเห็นฟางชิงอี สายตาของเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ความสนใจของเขาถูกดึงไปยังเป่าเอ๋อที่กำลังขับเครื่องจักรนี่อยู่
นั่นมันลูกสาวของหานเซินไม่ใช่หรอ นี่พวกเจ้าร่วมมือกันเหรอเนี่ย
จีเคอรู้สึกตัวถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เขารู้สึกโกรธและปลดปล่อยอาณาเขตแห่งราชันออกมา มันปกคลุมทั้งห้องควบคุม ปังปัง เมื่อสัมผัสกับอาณาเขตนั่น เหล่าโจรสลัดและฟางชิงอีก็ถูกกดลงไปกับพื้นราวกับเหล็กที่ถูกแม่เหล็กดูด จีเคอดูสับสนเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าเป่าเอ๋อยังคงขับวานขาวเพื่อต่อสู้กับคนของ Extreme King ต่อไป เธอไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากอาณาเขตของเขา จบแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ